ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ฮ่าการวันนี้นี่แหละที่เขาจะมาโค่นล้มแก แกรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เขาจะชวนแกมาทำอะไร
ชวนเขาทำอะไร
วันนี้เขาจะชวนแกมาแข่งตกปลากัน
ตกปลาเนี่ยนะ
ใช่ เพราะว่าเวลาตกปลาใช่ไหมมันจะมีของดีแล้วก็ของไม่ดีเขาอยากว่ามาวัดดวงกับแกแบบว่าใครจะดวงดีกว่ากันเอางี้ปะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวานคือเขาเล่น Minecraft มาตั้งนานเขาก็ตกได้แต่ปลาแซลมอนเนี่ย
เออเออเขาก็ตกได้แค่กิ่งไม้ <laughs> ไม่แน่นะหรือว่าแกได้แอบอะไรเอาเข้ามาในนี้หรือเปล่า
<laughs> อืม
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แอบอะไรเข้ามาเหรอ <laughs> โอเคครับทุกคนผมก็ได้เรียกว่าลง
ใช่
Data Pack นะทุกคนก็คือมันเป็น Data Pack ที่แบบว่าถ้าตกปลาจะได้ของเทพนั่นเองหวาน
อื ม อ๋อจริงเหรอ
คือได้แบบใช่คือได้วุฒิเทพเลยก็คือแบบถ้าแกอยากแก้แค้นเขานะแกก็แบบต้องไปฆ่าแมงมุมแล้วก็ไปตกปลาแล้วกัน
อ่ะ อ้าวไม่ได้มีอุปกรณ์ให้หรอกเหรอ
ไม่มีแล้วไปหาเอง
โอ้โหแล้วแมงมุมมันอยู่ส่วนไหนของโอ้โหของโลกวะเนี่ยทุกคนโอ้โห
ก็อยู่ในถ้ำไงหวาน
แล้วถ้ำอยู่ไหนวะ
โอเคทุกคนเขามีเวลาให้แก15 นาทีในการหาของนะทุกคนโอเคก่อนที่มาเริ่มคลิปนี้ผมขอความเหนื่อยนะทุกคนใช่ไหม
15 นาที ใช่อะทุกคนก็ขอท้าประลองแกการแกต้องแพ้ย่อยยับให้เขาแน่นอน
อ่ะแน่ใจเหรอที่นี่มีต้นไม้ต้นเยอะนะมาแย่งเขาสิ
ใช่แล้ว ไม่
หวานไม่ทำตัวเกเรอย่างนี้
ทำไมแล้วทำไม อึบอึบอึบต้องเป็นของฉันต้องเป็นของฉัน
เก โอ้อย่าแย่งดิ
อ้าว
โอเคได้โว้ยได้โว้ย
แกนั่นแหละแย่งอู้ทุกคนดูการดิเป็นคนบอกว่าห้ามให้หวานแย่งแต่เขาแย่งหวานก่อนงง
ได้โว้ยได้โว้ย ฟังได้ไป15 นาทีหวานถ้าแกยังหาของไม่ได้เขาต้องหาถ้ำละ
แค่เดียว แล้วทำไมหรอ
โอเคทุกคนผมก็จะหาถ้ำนะครับ
โอเค ถ้ำแถวนี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีแต่ถ้ำไกลๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวหวานจะหาถ้ำใกล้ๆแล้วกัน
เอ้ยมีหมูด้วยมีหมู
หมูมันไม่สำคัญกับการหาเบ็ดหรอกนะ เอาล่ะทุกคนถ้ำ
ก็จริงแต่มันเป็นอาหารนะ ก็เจอ creeper 2ตัว
ใช่ เอาว่าถ้ำอาจจะไปตรงนู้นแล้วกันทุกคน มันไม่ไกลมากเท่าไหร่
ตายซะ เอ้ยก็เจอยายแมงมุมอันหนึ่ง
ทำไมแกเจอเร็วจังวะ
ก็ ไม่รู้อะต้องใช้2อันในการ
โอ้ทุกคนการเจอมันนึงแล้วเรายังเจอแบบ0อันไม่นะ
โอ้โห
ไม่รู้เลยแต่หวานจะไม่ยอมโอ้ทุกคนมืดมากเลย
ถ้ำนี่ monster เยอะมาก
โอ้ my god มืดมากเลย
จึ๊บ
โอ้วางไม่ได้โอเค
อืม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 
ทุกคนเราทำการเปิดแสงก่อนนะคะ ตรง
เปิดแสงอะไรวะ
แล้วตรงนี้แสงมายคราฟไง โอเคทุกคนสว่างขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้มาก
โอเค
ดูซิว่ามีแบบว่าแมงมุมที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะโอ้สว่างจ้าขนาดนี้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เกือบตก
เอ้ยหวานคิดทำไม
เมื่อกี้เกือบตกอะดิ
ที่รักเขาจะแมงมุม
สมน่ะ
อืม อืม
ทุกคนมันไม่มีว่ะ
สมหน้าอะไร โอเคทุกคนผมได้สามอันแล้วว่าผมว่าผมน่าจะชนะแล้วแหละ
โอ้ทุกคนหวานยังแบบหาถ้ำแบบที่มีมุมไม่เจอเลยอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาไปฝากหวานสักอันหนึ่งก็แล้วกัน
อ๋อถ้ำข้างล่างหรือเปล่า
ผมแบบสงสารพี่หวานนะทุกคน
เฮ้อคนอย่างฉันน่ะว้าเจอ
เดี๋ยวเขาหาไปฝากสักอันหนึ่งแล้วกัน
creeper oh my god ไม่มีเลย
โอ้ creeper เยอะมาก creeper เยอะมาก
โอ้ทุกคนถ้าไม่เจอแมงมุมแล้วก็หนีสิวะรออะไร เราจะไม่ยอมให้ creeper มาระเบิดแล้วตุ้มตามตายหรอก
ตาย
<laughs> การตาย
แก้วเราจะเขาทำไม
เปล่านะ คนเดียววัน
แก
ทำไมทางขึ้นมันทุรกันดารขนาดนี้
ทุกคนครับ เราต้องจริงจังนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวหวานจะชนะและหวานจะหัวเราะเยาะเราไม่ได้
จะชนะได้ไงว่าแมงมุมยังไม่เจอสักตัวเลยทุกคนหมายว่าการเขาน่าจะแบบว่า panic ไปเอง
ที่จริงเขาจะสามารถแบบขึ้นไปแล้วคราฟเบ็ดได้เลยนะแต่เขาไม่ขึ้นนะเพราะเขาแบบอยากหาของให้แก
โอ้ยให้ตายเถอะ ทุกคนมาขออนุญาตในการ game mode แล้วก็หาอันนี้นะคะทุกคน
หวา
game mode แล้วก็เอาเบ็ดว้า
น มันผิดกฎนะเว้ย
ยังไม่ได้ตั้งกฎ
ที่รักนี่ไงเจอแมงมุมแล้ว
โอ้ยแมงมุมไปเถอะอันนี้ยังไม่เจอสักตัวเลย
นี่ที่รักเขาเจอแล้วไม่เขาพอที่สลับคราฟให้แกไง
ดูที่เราจะพิสูจน์ว่าเราสามารถคราฟเองได้แต่เรายังไม่เจอแมงมุมสักตัวเลย
นี่ทุกคนเฮ้ยหวานถึงต้องให้ผมหาให้ตลอดนะถ้าแข่งกันจริงๆ
ไม่ได้ขอ
พี่หวานคงจะแพ้ผมแล้วนะครับ
ไม่ได้ขอเว้ย
ไม่ได้ขอเลยเขาก็ต้องทำให้เพราะแกแบบ
ทุกคนวันหิววันจะตายแล้วให้ตายเถอะ
easy boy อ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่รักเขาขอ
คนคราฟเลยแล้วกัน
ไม้หน่อย
ไม่ให้
หวาน
แกอ่ะมีไม้ตั้ง2 อันแกจะมาแย่งเราได้ไง
ยายแมงมุมก็คืนมา
ไม่ให้ ทุกคนมันจะบอกว่าหวานครับ อันนี้ไม่เป็น
ทำดีแต่ไม่ได้ดี
อ๋อมันครับอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห เราทำดีแต่เราไม่ได้ดีอะทุกคน
มาขอทำไมไม้ก็ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ
แหมเขาได้แล้วไม่นาน
ฮึบ ฮึบ
ที่รักเขาได้กางเกงเพชรมาด้วยแหละ
ฮึบ ฮึบทำไมได้เร็วจัง
เขาโหดไง
แกไปตกปลาแล้วเหรอทำไมไม่รอกันเลย
เอาก็เขาก็มันต้องแข่งกันจะรอทำไมอะ
อ้าวเหรอนึกว่าจะแบบว่าหาของแล้วก็ค่อยมาตกทีเดียวอะไรเงี้ย
อะไรเขาหาแบบ
เค
อันนี้ให้แล้วยายแมงมุมอ่ะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาหายายแมงมุมให้แกแล้วแกก็ต้องหาเอง
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนแล้วก็แบบต่างคนต่างตกปลาไปแล้วกันแบบอยู่คนละมุมโลกอะไรเงี้ยไม่เป็นไร
คนละมุมโลกเหรอแกอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
เขารู้สึกว่าเขาหิวจังเลยอะ
โอ้เขาเหลือ3 อันเนี่ยอาหารเนี่ย เหลือ3 ขีด 3 หลอดเนี่ย
แกก็ตายสิคือห้า ไม่คือตายได้แต่แบบห้ามให้อันนี้
โอ้ ทุกคน วันได้ก่อเพชรโอ้ my god โอ้ my god แล้วนี้มันเอามาทำไมเนี่ยเอามันกินได้ไหมเนี่ยไอ้อานมาเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
อ่านม้าก็เอาไว้ขี่ม้าไง
ไหนละมาแล้วขี่ทำไมเนี่ย ขี่มาสู้กับแกใช่ไหม
พี่กอกกอกพี่กอกกอก
โอ้ทุกคนแต่ว่าหวานรู้สึกว่ามันแบบว่ามันตกได้ช้ากว่าปกตินะ
ไม่ เอา
เพราะปกติแค่วางแบบแล้วก็แป๊บนึงแล้วมันก็จะมีปลาขึ้นมาเลยแต่นี้มันค่อนข้างจะนานกว่าปกตินะคะทุกคน
อ๋อ
ยังเป็นการเอาชีวิตรอดที่น่าเบื่อมากเลย ย่าหู
แกตกปลาเป็นด้วยเหรอ
ทุกคนมันไม่ได้แค่แบบได้แค่แบบทีเดียวแบบทีละอันนะเว้ยทุกคนมันได้แบบเยอะเลยนะเนี่ย หูทุกคน
โอ้โหเยอะเลยนะเนี่ย
หูของดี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 
อืม
ไม่ยอมทุกคนเราจะตกอีกแล้วหวานอยากได้อาหารน่ะมันจะเกี่ยวกับอาหารเปล่าวะทุกคน น่าจะไม่เกี่ยวนะน่าจะแบบของรอบตัวรอบกายซะมากกว่า
อ๋อใช่เหรอ
คิดว่านะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรอันไหน ไปปลามาพร้อมกัน
เอ้ยการทุกคนการขโมยโอเคไม่ต้องมายุ่งด้วยกันละจริงไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาตกตรงนี้ไปตกที่อื่นไป
อะไรเขาคืนของที่เขาขโมยแกไปให้
ไม่ไปตกที่อื่นไปไปไป
อะไรคืนของที่เขาขโมยแกไปให้
ไม่ไปตกที่อื่นไปไปไป
ไม่ขโมย
เอาละ
ก็
ถ้าแกไม่ไปไปเองก็ได้
แกก็ยังงอนเขาทำไมเนี่ย
หวานเห็นทุกคนนะหวานได้ของดีแต่การเอาไปแล้วแล้วการก็เอาแบบแค่แบบกระดูกโง่ๆมาให้หวานอะ
ของดีอะไรหวานเนี่ยแกได้ดาบไม้เนี่ยมันดียังไงดาบไม้อ่ะ
ไม่ ก็แค่นั้นก็ตามนั้น
เออ อืม อืม ร้องทำไมวะอืมโตแล้วเหรอ
ทุกคนแล้วก็จะมานั่งตกปลาแบบชิลๆที่ริมตลิ่งนะคะทุกคน
อืม โตแล้วเหรอเนี่ย
หวังว่าจะไม่มีอะไรมากวนประสาทมากวนใจเรานะคะทุกคนแบบว่าจะเป็นการตกปลาที่แบบค่อนข้างจะแบบว่าชิลมาก
<laughs>
หวังว่าจะไม่มีอะไรมากวนนะคะทุกคน
อืม โตแล้วเหรอเนี่ย
โหทุกคนโอ้ย โหของดีนะเนี่ย
โอ้ยเขาตายว่ะหวานเขาตายว่ะ
สมน่ะ โหทุกคนของดีเนี่ยแต่นี่เรามาทำเป็นบีทรูทเนี่ย บีทรูทใช่บีทรูทจริงๆนะทุกคน ไม่จำเป็นเก็บไว้
โอ้ไม่น่าตายเลยอ่ะทุกคน
อุ้ยแต่นี้ดีอ่ะ ก็จะหวานไม้ไม่พอทุกคนหวานต้องเอาไม้ไปคราฟโต๊ะคราฟก่อน มาทำไม
ก็เขาต้องตาย
ตายแล้วมันเกิดมันตกเลยตรงนี้ ที่มีตั้งเยอะแยะที่ตรงนี้ไม่ต้องการแกไม่ต้อนรับแก
เออก็ตายก็นั่น เฮ้ย
ไปเลย เพราะแกทำตัวนิสัยไม่ดีเองแกอย่ามาเฮ้ยมาเฮ้ยใส่
เฮ้ย เอ
นู่นไปตรงนู้นเลยตรงนู้นก็มีเหมือนกัน
อไหนก็ไหนจะมีตรงเนี้ย
เออดิ
นี่เจ้าปลา นายเคยโดนเมียงอนไหมเนี่ยโอ้ฉันโดนเมียงอนบ่อยจะตาย
ทุกคนอ่านได้หมดแต่มันเป็นไอรอนอะแต่ว่าเรามีนี้ละ
เดี๋ยวแล้วเมียนายคิดว่านายว่าเมียฉันสวยไหมเจ้าปลา
เดี๋ยวเราไป เอานี้ก่อนทุกคนไปขุดไม้ดีกว่า ไปขุดไม้ดีกว่าทุกคน
โอ้เมียนายไม่สวยเมียนายขี้บ่นมากเลย
เมียมึงสวยตายเลยห่ะ
หวานจะด่าปลาดิ
ควรเราจะไปขุดไม้มาทำตัวคราฟก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะไปนี้
หวานทำไมต้องด่าปลาด้วยอ่ะคือปลาทำอะไรผิดหวานปลา
ปลามาด่าเขาก่อนต้นไม้มันช่างห่างไกล
โอ้ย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 
เป็นไร
อ่าหายใจ
เราก็จะมาขุดไม้กันทุกคนครับอะไรดีวะ
โอ้ยทุกคน
แล้วขาดอะไรวะขาดเอง
ผมไม่ตอนนี้ผมไม่มีโต๊ะคราฟผมจะต้องมายืมของหวานนะครับ นี่ ยืมเสร็จก็กลายเป็นของเรานะครับ
เฮ้ ย ทุกคนหวัน ทุกคนฝากไปกด dislike การด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไปพิมพ์ว่าแบนการอย่างนี้นะคะทุกคนถ้าทุกคนทำอาจจะรักทุกคนมากเลย ฝากแบนแบบว่าการกระทำของการด้วยนะคะทุกคน
เอ้ยทุกคน ทำผมจะไม่รักทุกคนนะครับ
แหมเขาอยากให้แกรักตายแหละ
ถ้าทุกคนทำผมจะไม่ <laughs>
แหม มันทุกคนเราจะเปลี่ยนที่ตกปลาบ้างนะคะตรงนั้นอาจจะไม่มีดวงเพราะอาจจะมีแบบว่าสิ่งสกปรกมายุ่งยามด้วยอะค่ะทุกคน
โอ้ยรู้สึกว่ามีใครด่าเอ้ยฮัชิว
ก็เลยมาเปลี่ยน แกรู้สึกตัวช้าไปหรือเปล่า อุ้ยตรงนี้รู้สึกว่ากินเร็ว
เออหวานมีเด็กชอบถามมาว่าพี่หวานพี่หวานหน้าตาเป็นยังไงผมจะบอกให้นะพี่หวานจะหน้าตาเหมือนยายแก่ๆนะครับผมขาว
ทุกคนการจะหน้าตาเหมือนแบบว่าเหมือนหนอนทะเลทรายอะทุกคนเวลาที่มันแบบถอดเปลือกออกมาทุกคนแบบหนอนใต้รถไฟหนอนรถไฟเลยนั่นแหละ
ๆนอน แกแล้วว่ะเขาว่า
ทุกคนแล้วการก็แบบว่าเป็นคนที่มีหนวดรุงรังมากทุกคนเหมือนจะบอกให้
เขา เออหวานเขาว่าเขาทำไม่ไหวกับแกแล้วว่ะเขาว่าเขาต้องจัดการแกละ
ขอโทษไปกับแกตายละแหม อะไร
แก เขาจะมอบอันนี้ให้แกให้เป็นสัญญาสงบสุขสัญญาสงบสุข
ไม่เอาอะ ไม่สงบสงบอะไรทั้งนั้นอะ
สงบศึก
ไม่เอาอะ งั้นเขาจะเอานี้ให้แกเป็นสัญญาสงบศึกแล้วกัน
หวาน แกต้องใส่หมวกของเขาเป็นสัญญาสงบศึกนะ
ไม่เป็นไรเขามีหมวกแล้วไม่เป็นไร
ไม่ทำตามสัญญา ไม่แกต้องทำตามสัญญา
ไม่เขายังไม่ได้ไปสัญญายังไม่ได้ไปอะไรกับแกเลย
ไม่เราจะได้ไม่ทะเลาะกันไง
ยังไม่ได้ไปตกลงข้อตกลงอะไรกับแกเลย
จะได้ไม่ทะเลาะกันไง
ไม่อะ
อืม
เพราะแกทำตัวไม่ดีตั้งสองรอบอะไร
อื
คือแกจะเอาใช่ไหมกัน
ม
ฮะคือแกจะเอาใช่ไหมฮะ ถาม
<laughs> ไม่เอา
แกจะเอาใช่ไหม
แกเบ็ดเวอร์ชันนี้มันตกไม่ได้เว้ย
เหรออ้าวทำไมมันจะไม่ได้
โอ้ย
<laughs> ทำไมมันจะไม่ได้ฮะทำไมมันจะไม่ได้
ว้าอย่ามาฆ่าเขาเขาทำอะไรผิด
ทำไม มันจะไม่ได้แกนั่นแหละทำอะไรแกนั่นแหละทำอะไรเขาฮะ
แก เออทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วแกจะหนีไปถึงไหน
ไม่บอก
เออดึงไปดีดึงไปดีดึงไปดีเขาจะไปบั่นคอแกตอนนี้นี่แหละเอามาทำการตกปลาชิวๆแบบ การ อะไรทุกคนแบบว่า หมดแล้วหมดเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมาสงบทรงสงบศึกบ้าบออะไรนั่น
รูปบอลนี่หมายถึงอะไรสงคราม
การฆ่าฟันเท่านั้นเลือดเนื้อเท่านั้น ไปไหนละ
แกรู้ได้ไง
มาเลย อะไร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 มาดิ
เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไง
มาดิการ แกจะหนีไปไหนแกจะปอดแหกไปถึงไหนแกเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
แก งานนี้ครับบอกจะเป็นสามหัวใจ
ตามหัวใจอะไร
สามหัวใจถ้าแกหมดแกก็แพ้นะจ๊ะอ้าว
<laughs>
หวานอย่าโกงดิ
โกงอะไรอ่ะก็แกบอกว่าถ้าหลอดอาหารจะหมดก็ให้ฆ่าตัวตาย จริงไหม
โอเค หวานเลย1 นาทีสุดท้ายนะ
แล้วไง
ก็นั่นแหละเขาจะให้แกรีบหาของนะเดี๋ยวเขาจะเสกเขาเรียกว่าอันนี้ให้แกแล้วกันเขาเรียกว่าอาหารเพราะว่า
เรายังชิว ถึงจะนาทีสุดท้ายแต่เราก็ยังชิวอยู่ทุกคน In New York
ทุกคนต่างไม่มีอาหารนะครับ
ใช่ทุกคน
เนี่ยไป
ก็โยนมาดิ
นี่ไงเอาไป ส่วนผมก็จะเสกของที่โกงสุดใน Minecraft มานะครับหยอกหยอก
งั้นเขาขอเสกเองแล้วกันอาหารเนี่ย
ขอโทษนะเขาพูดเล่น <laughs> เอาไป
โคตรแบบรู้สึกว่ามันช้ามากเลย
โอเคครับทุกคนผมว่าเราคงจะพร้อมนะครับโอเค 5 4 3 2 1โอเคสงครามได้เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อนี่ไง ไม่พร้อมยังไม่ได้นัดกันเลยอะ รีบเหรอวะ ยัง เฮ้ยโกงเหรอฮะโกงเหรอ
โอ้ย
ฮะฮะฮะโกงเหรอโกงเหรอโกงเหรอ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โกงเหรอโกงเหรอโกงเหรอ
นี่แน
โกงเหรอ่ มาดิ แกทำอะไรของแก คิดว่าแกต่อได้คนเดียวหรือไงนี่แน่ เมียนเดียวทุกคน มันเมียนเดียว มาดิวะ อะไร ทำอะไร <laughs> ทำอะไร แกอย่าปอดแหกนี่การแกรีบลงมาต่อสู้กันแบบลูกผู้ชายลูกผู้หญิงกันดีกว่าแกอย่าไปปอดแหกตาขาวอยู่บนนั้นเลย มาเลย เข้ามา
หาหัวใจนะหวาน
แน่จริงก็เข้ามา
<laughs>
ตาย
หัวเราะอะไร
ทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อน ก็มันเท่ากันเปล่าวะ นะคะทุกคนโอ้ยหวานยังไม่ได้คราฟรองเท้าเลยไม่เป็นไรเราใส่นี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน แล้วก็อันนี้อันนี้ อะไรคือการที่เรามีลูกธนูแต่เราไม่มีธนู เอ้ยทุกคนเขาเล่นที่เผลอ
มาอาก็จะได้เกอาเขามีอันเดียวก็พอแล้วธนูอ่ะเขามีธนูอันเดียวก็พอแล้วเอออ่อนให้ไหนก็แล้วกัน
เขาเล่นที่เผลอ แค่นั้น
ถือว่าเป็นแฟนนะครับ
ดูดิมันยิงได้ป่าวะ มันยิงได้ป่าวะ ดูเขาหลบดิทุกคน <laughs> หลบกำลังแต่อันนี้อยู่อะ ปอดแหก ได้ปะวะไม่ได้อ๋อคือเพราะแกนั้นบังไว้หรอหรือไง
นี่ขนาดเขาไม่มีรองเท้าเนี่ย
เอ้ย อุ้ยทุกคนอุ้ยเฮ้ยดีป่ะมาเลยการ Come on man Come on man ทำไมของการมันเด้งอ่ะของเราไม่เด้งอ่ะ ทุกคนทำไมการมันตีแรงจังอ่ะทำไมของเราการมันตีเด้งอ่ะมันตีเด้งมันตี ทุกคนของการมันโกงมากทุกคนการมัน
โกงอะไรโกงอะไรครับใช้ดวงครับผม
โกงมาก โกงมา
โอ้โห พี่โต๊ดเก่งมากทุกคนทำไมพี่โต๊ดมันถึงเก่งขนาดนี้
ก โกงมาก
อ่ะแล้วแกเอาดาบเข้าไปแล้วแกเอาดาบแกมา
เอามา
แล้วถ้าแกยังแพ้อยู่อ่ะ
อุ้ยโดนได้ไงวะ
แล้วถ้าแกยังแพ้อยู่อ่ะ
เอา มาดูมาดู ไหนเอาไปดูก่อน ไหนอะเออดีของแกแรงกว่าอีก
โอเคก็แรงนะ
ไม่อะแต่ก็ยังน้อยกว่าแกก็นี่แน่
นี่ไงหวานหวานตายแล้วหวาน
ไม่ใช่เขา
หวาน
ไม่ใช่เขา นี่นี่
มาดิ
<laughs> บาดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นไหมของแกมันเด้งของแกมันตีแรง
โหโคตรแรงอ่ะ
ใช่เดียวบอกแล้วของแกมันแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนจ้าสุด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหัวใจ
บอกแล้ว
โอ้โห
เห็นไหมทุกคนมันบอกแล้วของการมันแรงเว้ยเห็นไหม
ทุกคนเหมือนรีบไปฆ่าหวานเพราะหวานเล่นโลฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า หนีไปไหน
เลือดยังไม่หิวเลือดยังไม่หิว
แกเหลือหนึ่งหัวใจนะแกเหลือหนึ่งหัวใจนะ อ่ะต่อให้แล้วกันต่อให้แล้วกัน
กลัวกลัว
สงสารนะสงสารเด็กตามดำอ่ะ
กลัวกลัวกลัว แล้วทุกคนแล้วเราไม่มีแบบว่าไม่มีแอปเปิลเนี่ยไม่มีแอปเปิลทองทุกคนเราจะแบบว่า ตามยถากรรมนะคะทุกคน นี่แน่ไม่โดน นี่แน่ไม่โดน
เออ
วันยิงธนูไม่เก่งเลยทุกคนเฮ้ยมันติดกันแบบวะ หรือว่าการมันบังไว้มันก็เลยไม่ติด อาจจะใช่
กดที่ขวาบังไง
ใช่เหรอวะโอเคมาโอ๊ยไม่มาไม่มาไม่มา <laughs> ลืมดู
มีอย่างเดียวที่จะสามารถชนะเกาะได้คือใช้ขวาน หรือใช้ขวานทุบมันจะคูลดาวน์
ก็เราไม่มีขวานนะทุกคนเรามีแต่ที่ขุด
แล้วก็เอาไปดิ นี่อ่อนให้นะเนี่ย ไม่มีรองเท้าด้วย เออคราฟดีกว่าวะพูดถึงแล้วคราฟรองเท้าดีกว่า
ทุกคนอาหารลดเร็วมากเลยอะ มาเดี๋ยวขอค้าบ้างขอค้าบ้างอย่างก
คราฟอะไรคราฟอะไรคราฟอะไร
ค้ารองเท้า ว้ายช้ามาก เอาไปเถอะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ว้าว ยังเอาทุกคนทำไมหวานใส่รองเท้าไม่ได้ เอ้ยโกงอ่ะ ทุกคนทำไมหวานใส่รอง
ก็มันจะมีบางอันที่มันเป็น enchant ที่แบบยังไงวะ
ที่ถอดไม่ได้นะ
คือมันจะแบบตอบไม่ได้เออเอ้ยเขา
โอ้ my god หวานลืมดู
เจอซากโบราณมาซากโบราณนี่จะมีของโหดๆอยู่นะทุกคน
ทุกคน
เฮ้ยตอนนี้มีซากโบราณอยู่ผมจะเข้าไปแล้วกันเผื่อมีดาบไฟ
ใช้ได้นี้บวก2กับบวกโอ้บวก3โอ้ my god
รู้สึกว่าจะไม่มี
การกันไปไหน
อะไรนะครับ
Come on man
นี่ก็หาเขาไม่เจอดิเขาหาตัวยากมากนะ
โหโคตรไกลอ่ะ โหยังไงให้โดนเนี่ย โอ้ถ้าโดนคือหวานแบบเทพมากทุกคน ย่า ไม่โดน
<chuckles> แกนี่ยังโอกาสเขาจริงๆ
เขาไม่ได้เก่งเรื่องนี้เอ้ยโดนมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้อง
<laughs> <chuckles>
มาดิมาดิ น้องต่อบอกอีกแล้วน้องป๊อตจังอะน้องน้องบอสน้องป๊อตน้องเหลือหัวใจตั้งสองหัวใจอะน้องน้องกลัวอะไรอะน้อง
มาเลย
พี่ถามน้องกลัวอะไรไม่พี่อะคนกลัวเพราะพี่มีหนึ่งหัวใจไงน้อง
มาดิแล้วน้องเป็นอะไรอะน้องสาว
มาดิ มาดิน้อง มาดิน้อง
อุ้ย มันโหดจังวะทุกคน
มาดิน้อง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 มาดิ
อุ้ย
มาดิน้อง
อุ้ยมันตีแรงจังอ่ะอุ้ย
มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง
อุ้ย นี่
ทุกคนโอ้มันต้องมีจังหวะว่ะ
I am champion โอ้โห
มันต้องมีจังหวะทุกคนโอ้โคตรแย่เลย
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เปล่าหรอก
อ่ะให้อีกหนึ่งชีวิตอ่ะ
ก็ไม่ได้โหดหรอก
มาดิ
มาดิ
เดี๋ยวก็ถอดเกราะเลย
มาดิ เออถอดไปถอดไปไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเกมโหมดนะไม่เอานะ
โอ้
เอ้ยเป็นไรอ่ะแกจะหายใจแรงทำไมอ่ะ มาดิมาดิ
<chuckles>
มาดิมาดิมาดิ พูดการมันไม่เจ็บไม่กระเด้งไม่กระเด้งอะไรเลยอ่ะดูดิ
ก็กันอยู่อ่ะ
กันตลอดเลยเหรอวะมันยังไงวะทุกคน
โอ้โหนี่ขนาดแบบว่าแบบ
ทุกคนมันยากจังวะในการกันเกินอะไรเนี่ย
ไม่ใช้แบบอันนี้คือผมขนาดผมไม่ใช้แบบชุดนะทุกคน
โอ้ทุกคนโคตรยากเลย
เออโอเคทุกคนก็อย่าลืมไปกดซับพี่หวานด้วยนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้ขอคนละหนึ่งงานนะครับทุกคนถ้าอยากให้ทำ
ไม่แกโกงหรือเปล่า
challenge อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนะ
ใช่อะทุกคน
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again นะครับบ๊ายบาย
ยาฮู